ถ่ายโลด ถ่ายสดโลด
ไลฟ์สดเลยติ
โอ้โห หัวมันใหญ่ครับ โอ้เป็นรูปหัวใจเสยด้วย
<laughs> ใส่
นี่ดิ
เบิ่งดู
เป็นคือหัวใจเลย เบิ่งดีๆไหม
งัวใส่ถุงไว้ให้
หัวใจอีหลี
อย่าหาเลือกเอาแต่หัวใหญ่ๆตัว
แม่นบ่แก็บ บ่ลุงกี่ตัวดิ
บักลีที่สิกิน
เด้
แต่มันบ่กินกิน
อันว่าหัวใหญ่เจ้า เบิ่งหัวบักใหญ่เลยนะ โอ้เต็มเลยเด้ พอแล้ว
ทุกหน่อยโพดต้น
หัวแค่นี้แหละพอดีคนออกหมดเลย
คนออกไปเลย
เพราะว่ามันสิเป็น <coughs> เสียนดินกินมันสิเป็นขี้เรา
มันจะเป็นขี้เมา
มันจะเป็นสีเรา
เป็นขีดเรา
เอาธงน้อยโพดเจ้ามานี่
ผู้ใดบอกว่าคิดถูกแล้วเอาตรงนี้
แค่นี้ล่ะ <laughs> เออ
บอกให้เอาธงปุ๋ยมาเจ้าบ่เอามา
อันนี้ยังเก็บบ้านได้ติ ยาย
ฮะ
อันนี้ยังเก็บบ้านได้ติ
เก็บได้
บ่มีมีด
ยายบ่มีเวลาตอนนั้นได้เกี่ยวไม่ได้เอาเกี่ยวมาไปแต่ขอเอานั่นน่ะ
ให้ลุงโกถ่ายวิดีโอ
มือ
ให้ไปตัดอันนี้ก่อน
มันจะหัวงาม
อีหยังแค่
มันหัวหน่อยมันหัวงาม
เอาไปทอดใส่ไข่กินได้เกี้ยวอ่ะ เกี้ยวอยู่ใส่
นั่นเลยเห็นแดงๆเห็นว่า ขาพันแดงๆ
เอาใส่ถุงเนาะ
ไปซอกเบิ่งเดือนหนึ่งได้แต่ว่าผู้ใด
แค่เอาสิมาแต่ขอคาถา
โอ้ นี่มาขุดมันแก้ว
หามาตั้งตรงไหนยาย
เอาหยอดมัน
อันนี้กินได้ป่ะนี่
กินได้หมดละ
<laughs>
เดี๋ยวโอ้สิมาถึงแต่น้อย
ปลาคือหมอ
เออ ขอเอา คันว่าขอมันก็ยืดไปสนับมันก็โป๊ะ
ได้เต็มถุงแล้วนี่
ไอ้ว่าสิมามีกินอยู่เนี่ย
มันโป่งมันสูงนี่เอายาก
มันสูงมันเอาบ่ถึง
มากินอยู่แต่ว่ามันหนามหลาย
โอ้
อันใดบ่มีหัวก็บ่ต้องดึงเชือกมันออกด้วยนะไว้ถ้ามันเหลือตาย
บ่หกเนาะบัดนี้ บ่มีหญ้าแม่เพิ่นเอาหญ้าออกเบิดเพิ่น แปลนเกิดงะเป็นดานเนาะ
มันติดดินอยู่หั่นน่ะมันจังค่อยสิบ่ตาย คนเอาแต่หัวมันก็ มีเชือกมันติดดินอยู่มีหัวก็บ่ต้องเอา เอากินอ่ะ นี่หัวนี่
ยายต้องหาเวลามา
ได้มาสวนยายก็มาตัด ได้ทีละน้อย เก็บมันพอแล้วทำอะไรยายก็เข้าบ้าน ยายตัดบ่แล้วเพียง ถ้าร่างหมองกินวันนี้คือหัวตะปุ้ตะมัน
หัวนี่น้อยครับ
<laughs> หัวน้อยนะนี่ อายุ
น่าจะมีแหละมันพอดี